สำหรับแฟนๆ รถเครื่องยนต์ดีเซลครับ วันนี้ทาง Idemitsu ขอแนะนำน้ำมันเครื่องคุณภาพสูงสุดของทาง Idemitsu ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะด้วยเทคโนโลยีนาโนเทเลอร์ครับ ทาง Idemitsu ขอแนะนำ Idemitsu 4 Wheeler Dual Series 7 หรือเราเรียกกันว่า IFD7 ตัวนี้เป็นน้ำมันเครื่องสำหรับเครื่องยนต์ดีเซล และรถเบนซินก็สามารถใช้ได้นะครับ คุณสมบัติที่ดีทั้ง 7 ประการของ Idemitsu IFD7 กล่าวดังนี้ครับ เรื่องแรก ฟิล์มน้ำมันแข็งแรงทนทานขึ้น 28% ในเรื่องที่ 2 ครับ ท่านจะสามารถปกป้องเครื่องยนต์ของท่านได้อีก 78% เรื่องที่ 3 จะเป็นเรื่องของการทำความสะอาดลูกสูบ ซึ่งเป็นหัวใจหลักของเครื่องยนต์ จะทำให้เครื่องยนต์ของท่านทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในเรื่องที่ 4 ในกรณีที่ท่านใช้รถที่เป็นระบบ auto start stop นั่นหมายถึงว่ารถของท่านจะต้องจอดและออกตัวอยู่บ่อยครั้ง น้ำมัน Idemitsu IFD7 ตัวนี้จะสามารถลดการสึกหรอได้ดีกว่าน้ำมันเครื่องทั่วไปสำหรับเครื่องยนต์รอบจัดหรือเครื่องเทอร์โบ น้ำมันเครื่อง IFD7 ของเราจะทนแรงเฉือนได้ดีมากขึ้นถึง 82% เรื่องที่ 6 ครับ ในทุกท่านในกรณีที่ท่านใช้เครื่องยนต์และเติมน้ำมันเชื้อเพลิงไบโอดีเซล นั่นคือท่านใช้ Idemitsu IFD7 ของเราตัวนี้ จะทำความสะอาดได้มากกว่าน้ำมันหล่อลื่นทั่วไป คุณสมบัติที่ 7 แน่นอนครับ หลังจากที่ท่านใช้เชื้อเพลิงไบโอดีเซลแล้ว จะทำให้เครื่องยนต์ของท่านสะอาด และลูกสูบของท่านก็จะสะอาดเหมือนใหม่ และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ นี่คือคุณสมบัติทั้ง 7 ประการของน้ำมันเครื่อง IFD7 เทคโนโลยีนาโนเทเลอร์ตัวใหม่ล่าสุดของ Idemitsu ในยุคปัจจุบันนี้ครับ อย่าลืมนะครับ ท่านที่ใช้หรือกำลังหาน้ำมันเครื่องยนต์สำหรับเครื่องดีเซลอยู่ อย่าลืม IFD7 ของเรานะครับ เป็นเทคโนโลยีตัวใหม่ของ Idemitsu เราเชื่อมั่นมากว่า ท่านใช้แล้วท่านจะเกิดความมั่นใจเหมือนกับทาง Idemitsu เราแนะนำสินค้าดีๆสำหรับทุกๆท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เพจ Facebook และ YouTube ในช่อง Apollo Thailand ของเราด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ